โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับ Minecraft หนึ่งจุดแปด บน พี ซี นะครับ แต่ว่ามันก็เหมือนกับ พี อี แหละ แค่ของผมไม่มีลา แค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง โอเค คุณอยู่กับห้องแลบของ Isustone Studio เอาละครับ วันนี้เราจะมาทดลองการ เอ่อ ทำ มาทดลอง เอ่อ name tag กับสัตว์ต่างๆกันนะครับ เอาละครับ จะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย เอาละครับ name tag ตัวแรกที่เราก็ใช้คือ Jeb Slash แกะสีรุ้งครับ name tag ตัวที่สองของเราก็คือ Toast ครับ เปลี่ยนสีกระต่ายครับ เป็นคล้ายๆสีม้า Dinner Bone ครับ กับหัว อีกคำสั่งหนึ่งครับ กรัม กับหัวครับ แล้วไอ้เหี้ยนี่มาไงเนี่ย โอเค ผมมีข้อสงสัยอยู่ข้อหนึ่งว่า กรัมกับ Dinner Bone ต่างกันยังไง อันที่จริงแล้ว มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนักหนาเลย โอเค เราจะมาสอนทำนะครับ อันแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมเอาทั่งออกมานะครับ ทั่งหรือ anvil นั่นเอง เอาออกมาครับ แล้วนำก็เอา อ่า name tag ของเราไป แล้วก็ตั้งชื่อให้เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้คือการเปลี่ยนสีกระต่ายนะครับ เราตั้งชื่อเสร็จแล้วมันก็ออกมาตรงนี้ เออนี่ครับ ออกมาอย่างนี้ครับ คุณผู้ชมก็หยิบมันมา คุณผู้ชมก็นำกระต่ายมาหนึ่งตัว แล้วก็คลิกที่มันซะ โอเค อันต่อไป name tag ให้ใช้คำว่า กรัมนะครับ กรัม เปลี่ยนจากสัตว์ที่อยู่ปกติให้กับหัว กรัม G ใหญ่นะครับ G ใหญ่ R U M M เล็กนะครับ แล้วก็ Dinner Bone กับหัวเหมือนกันครับ Dinner Bone D ใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวเล็กนะครับ I N N E R B O N E นะครับ ต่อไปแกะ อ่า แกะมหัศจรรย์ครับผม เจฟครับ G เอ้ย J E B slash ครับ ไม่ใช่ slash ดิ ไปขีดใต้แหละ เออ โอเค แล้วก็คลิกที่มัน แล้วมาทดลองกับตัวนี้กัน นี่ครับ เราไปทดลองกับ เอ็น พี ซี กันดีกว่า อืม เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันแล้ว ว่าไง เอ็น พี ซี กลอมอ๋อกลอม สำหรับ เอ็น พี ซี นี่ใช้ name tag กับมันไม่ได้นะครับ ใน Minecraft พี อี นะครับ ก็ลองไปทดลองกันดูได้นะครับ โอเค สำหรับ แลบทดลอง เอ่อ แลบทดลอง เอ่อ เดี๋ยวๆ ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี แลบทดลอง แลบทดลอง เอ่อ แลบทดลอง แลบทดลองมหัศจรรย์ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ส่วน อี พี ที่สอง จะ เฮ้ย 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 กระต่าย กระต่ายทำอะไรกันครับ คุณผู้ชม โอเค และทดลอง อี พี ที่หนึ่งนะครับ สำหรับ อี พี ที่สอง จะเป็นอะไร ติดตามชมกันได้ วันอาทิตย์หน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามกันก่อนไปนะครับ โอเค ลากันไปกับ Minecraft โอเค ไปละ แค่จริงนะ โอเค ไปละ ไม่มีคนมานะ โอเค ไปละครับ